สวัสดีครับ วันนี้ Carternativethailand เราอยู่กับ product ใหม่จากค่าย Toyota นั่นก็คือ Toyota Camry รุ่นปรับโฉมหรือว่า Minor Change เรียกว่าเพิ่งเปิดตัวกันแบบสดๆร้อนๆ ไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ การเปิดตัว Camry Model 2021 ยังมาพร้อมกับรายละเอียดที่เปลี่ยนแปลงของรุ่นย่อย โดยการตัดรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ออกนะครับ และแทนที่ด้วยรุ่น 2.5 Sport เป็นรุ่นเริ่มต้นทำตลาดทั้งหมด 4 รุ่นย่อย รุ่นเครื่องยนต์เบนซินมี 2 รุ่นย่อย เริ่มต้นก็คือ 2.5 Sport ราคาอยู่ที่ 1,475,000 บาท ราคาจะบวกขึ้น 20,000 บาท เมื่อเทียบกับรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 เดิม สำหรับรุ่นไฮบริดก็มี 2 รุ่นย่อย รุ่นเริ่มต้นก็คือ 2.5 Premium ราคาอยู่ที่ 1,659,000 บาท และรุ่นท็อปของไฮบริดก็คือ 2.5 Premium Luxury ราคาอยู่ที่ 1,809,000 บาทครับ โดย Toyota Camry รุ่นปรับโฉมที่เราได้นำมารีวิวให้ชมในคลิปนี้มี 2 รุ่นย่อยก็คือเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 Premium แล้วก็ Hybrid 2.5 Premium Luxury นะครับ รายละเอียดของทั้ง 2 รุ่นนี้จะมีตรงไหนที่เปลี่ยนแปลงบ้าง น่าสนใจอย่างไรนะครับ เดี๋ยวติดตามเราไปดูด้วยกันเลยครับ เริ่มกันที่รุ่นเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 Premium โดยรายละเอียดความเปลี่ยนแปลงภายนอกนะครับ มีอยู่ประมาณ 4 จุดหลักๆ จุดแรกเลยก็คือกระจังหน้า เรียกว่าเปลี่ยนดีไซน์ใหม่เลย บริเวณของมุมกระจังหน้านะครับ มีลักษณะเป็นตัว C ถ้ามองแล้วก็เรียกว่าคล้ายกับ Toyota Altis เลยนะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบ LED ที่มุมกันชนซ้ายขวา นอกจากนี้ครับที่ไฟหน้าก็มีการเปลี่ยนดีไซน์รายละเอียดของตัวโคมไฟใหม่ เป็นแบบ LED High Grade ให้ความสว่างแล้วก็ดูสวยงามมากยิ่งขึ้น ในส่วนของล้อแม็กครับก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกัน มีการออกแบบดีไซน์ใหม่ ลายก้านถี่สี two-tone ก็คือเงินปัดเงากับสีเทาดำนะครับ ขนาด 18 นิ้ว มาพร้อมกับยางขนาด 235 45 ต้องบอกก่อนเลยครับว่ารุ่นเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 Sport ล้อแม็กเป็นคนละลายกัน แล้วก็มีขนาด 17 นิ้ว ส่วนด้านท้ายครับก็มีการดีไซน์ไฟท้ายใหม่ เปลี่ยนรายละเอียดของวัสดุใหม่นะครับ มองผิวเผินอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเพ่งมองเข้าไปแล้วเนี่ยจะเห็นถึงรายละเอียดความเปลี่ยนแปลงได้แบบชัดเจนเลยครับ สำหรับรายละเอียดความเปลี่ยนแปลงภายในห้องโดยสารของ Toyota Camry รุ่นเครื่องยนต์เบนซินเกรดพรีเมียมนะครับก็มีอยู่หลายจุดด้วยกันจุดแรกนะครับก็คือที่บริเวณคอนโซลหน้าในฝั่งผู้โดยสาร แล้วก็ที่บริเวณฐานเกียร์มีการเปลี่ยนวัสดุลายไม้ลายใหม่นะครับส่วนที่บริเวณจอตรงกลางหรือว่าจอของระบบ Infotainment นะครับก็มีการเปลี่ยนขนาดจากเดิมที่เป็น 7 นิ้ว ตอนนี้ก็ขยายเป็น 8 นิ้ว ช่วยให้สามารถมองเห็นได้ชัดเจนขึ้นนะครับ รวมถึงยังสามารถรองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ แล้วก็มีระบบนำทางหรือว่า Navigator อีกหนึ่งจุดครับก็คือบริเวณที่แผงประตูนะครับ ก็มีการเปลี่ยนวัสดุแผงควบคุมกระจกใหม่ เป็นสีออกลักษณะเหมือนกับสีทองนะครับ ก็ช่วยให้ตัวรถเนี่ยดู luxury มากยิ่งขึ้น ในส่วนของเบาะนั่งนะครับ ก็เป็นเบาะหนังแท้นะครับ เกรดที่เรียกว่า Smooth Leather หรือว่าหนังนิ่ม ผสานกับวัสดุที่เป็นหนังสังเคราะห์นะครับ ก็ช่วยให้นั่งได้สบายแล้วก็นุ่มมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ครับในส่วนของเบาะก็จะมีระบบบันทึกตำแหน่งของผู้ขับขี่ได้ด้วย และปรับทิศทางได้ 8 ทิศทางทั้งฝั่งผู้ขับ และก็ฝั่งผู้โดยสารครับสำหรับอุปกรณ์และฟังก์ชันอำนวยความสะดวกสบายที่มีอยู่ใน Camry ในรุ่น 2.5 เบนซินพรีเมียมเนี่ยก็ถือว่ามีค่อนข้างครบทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมการเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ พร้อมระบบ Follow Me Home ระบบ Push Start แล้วก็ระบบเปิดประตูอัจฉริยะแบบ Smart Entry นะครับ ระบบโหมดขับขี่นะครับที่มีทั้ง Eco Drive Normal Drive แล้วก็ Sport Drive นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีเบรกมือไฟฟ้า ระบบหน่วงเบรกอัตโนมัติหรือว่า Auto Brake Hold นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ชาร์จไฟแบบ Wireless Charge สำหรับเครื่องยนต์ที่ติดตั้งอยู่ใน Toyota 2.5 เบนซินนะครับ เกรดพรีเมียมก็เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบแถวเรียง DOHC 16 วาล์ว D4S VVTiE นะครับ รหัส A25A FKB นะครับ ความจุกระบอกสูบ 2,487 cc นะครับ ให้กำลังสูงสุด 209 แรงม้าที่ 6,600 รอบต่อนาที ในขณะที่แรงบิดครับอยู่ที่ 250 นิวตันเมตรที่ 5,000 รอบต่อนาทีนะครับ ส่วนระบบเกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด ในส่วนของระบบความปลอดภัยที่ติดตั้งอยู่ใน Toyota Camry โฉม Minor Change นะครับ ในรุ่นย่อยเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 เกรดพรีเมียม ต้องบอกเลยครับว่าจัดมาให้แบบครบๆเลยสำหรับโฉมนี้นะครับ มาพร้อมกับเทคโนโลยี New Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดก็คือ ระบบความปลอดภัยก่อนการชน PCS จากเดิมนะครับเขาจะมีเรดาร์และเซ็นเซอร์จับเฉพาะรถยนต์เท่านั้น แต่ตอนนี้เพิ่มคนเดินเท้าแล้วก็คนขี่จักรยานเข้ามาด้วย ก็ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีระบบควบคุมความเร็ว และปรับลดความเร็วอัตโนมัติ DRCC นะครับที่มาพร้อมกับระบบลดความเร็วอัตโนมัติขณะเข้าโค้ง และยังสามารถทำงานได้ทุกระดับความเร็ว เจ๋งมากๆครับ อีกหนึ่งระบบที่เพิ่มเข้ามาก็คือ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่กลางเลน หรือว่า LTA นะครับ รุ่นใหม่นี้ก็มีมาให้นะครับ ส่วนที่มีอยู่แล้วอย่างระบบเตือนรถออกนอกเลนและหน่วงกลับอัตโนมัติเนี่ยก็ติดตั้งเหมือนเดิมนะครับ รวมถึงระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัติ AHB ก็มีมาให้อยู่แล้วนะครับ นอกจากนี้ครับก็ยังได้เพิ่มระบบช่วยเตือนการชนด้านหน้าและด้านหลัง พร้อมกับระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ขณะถอยหลังมาให้อีกด้วยนะครับ ก็ใช้สัญญาณของ Ultrasonic Sensor เนี่ยเป็นการตรวจจับโดยจะทำงานที่ความเร็วไม่เกิน 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาดูกันต่อที่รายละเอียดภายนอกของ Toyota Camry ในรุ่น Hybrid นะครับ เกรด Premium Luxury ภาพรวมนะครับเมื่อเทียบกับรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 เกรด Premium ต้องบอกเลยว่าแทบจะเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้านะครับ ขนาดล้อแม็ก ขนาดยางรวมถึงไฟท้ายนะครับ ก็เหมือนกันแต่จุดต่างนะครับที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือชุดโคมไฟหน้า จากเดิมโคมสีฟ้าอ่อนนะครับ แต่รุ่นปรับโฉมโคมเขาเนี่ยจะเป็นสีใสนะครับ เรียกว่าให้ความคลีนมากยิ่งขึ้น ขณะเดียวกันครับ เอกลักษณ์เฉพาะที่บอกความเป็นตัวตนของ Toyota Camry Hybrid ก็คือโลโก้ Toyota ตรงกลางที่เป็นสีฟ้านะครับ ก็ยังคงไว้เช่นเดิมครับ ภายในห้องโดยสารของ Toyota Camry Hybrid ในเกรด Premium Luxury นะครับ ถ้าเทียบกับรุ่นเบนซิน 2.5 Premium เนี่ยต้องบอกเลยว่าแทบจะเหมือนกัน แต่จุดที่แตกต่างและเพิ่มเข้ามาก็คือจอ Infotainment ตรงกลางนะครับ จาก 8 นิ้วก็เป็นขนาด 9 นิ้วนะครับ ส่วนตัวเบาะก็หุ้มด้วยหนังนิ่มประสานกับหนังสังเคราะห์เหมือนกัน แต่ว่าเขาได้เพิ่มพัดลมระบายนะครับบริเวณพนักพิง แล้วก็ตัวฐานเบาะ นะครับ นอกจากนี้ครับก็ยังมีระบบดันหลังไฟฟ้าหรือว่า lumbar support มาให้ทั้งเบาะฝั่งผู้ขับและก็ฝั่งผู้โดยสาร ซึ่งรุ่นย่อยอื่นจะมีเฉพาะในฝั่งผู้ขับเท่านั้นนะครับ หมอนพิงศีรษะของเบาะคู่หน้ายังสามารถปรับพับเก็บได้เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยให้กับผู้โดยสารในตอนหลังอีกด้วยนะครับ แล้วก็ระบบแอร์ครับ ในรุ่นย่อยอื่นๆ จะเป็นแอร์แบบ Dual Zone นะครับ แต่รุ่นท็อป Hybrid Premium Luxury เนี่ยจะเป็นแอร์แบบ 3 Zone นะครับ ก็คือสามารถปรับอุณหภูมิ ปรับแรงลมที่เบาะแถวหลังได้นะครับ ในส่วนของขุมพลังสำหรับรุ่นไฮบริดนะครับก็เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า โดยเครื่องยนต์นะครับเป็นคนละบล็อกกับรุ่น 2.5 เบนซินนะครับ รหัส A25A FXS นะครับให้กำลังสูงสุด 178 แรงม้าที่ 5,700 รอบ ส่วนแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 221 นิวตันเมตรที่ 3,600 รอบจนถึง 5,200 รอบ ส่วนตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับเป็นแบบมอเตอร์ซิงโครนัสแม่เหล็กถาวร ให้กำลังสูงสุด 88 กิโลวัตต์นะครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 202 นิวตันเมตร ส่วนแบตเตอรี่ไฮบริดก็เป็นแบบนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์นะครับความจุอยู่ที่ 65 แอมป์ต่อชั่วโมง ในขณะที่กำลังรวมของเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้านะครับเมื่อทำงานร่วมกันให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 211 แรงม้า ซึ่งอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ทางโรงงานได้เคลมไว้ในรุ่นไฮบริดอยู่ที่ 23.8 กิโลเมตรต่อลิตรครับ ส่วนระบบส่งกำลังก็เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ eCVT ซึ่งจะแตกต่างจากรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 นะครับ ในด้านระบบความปลอดภัยของ Toyota Hybrid เกรด Premium Luxury รุ่นท็อปนะครับ เรียกว่าเหมือนกับทุกรุ่นย่อยนะครับ ยกเว้นรุ่นเริ่มต้นนะครับ ก็เป็น Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุด แต่จุดที่เขาเพิ่มเข้ามาก็คือกล้อง 360 องศา หรือว่ากล้องรอบคันนั่นเองครับสำหรับบทสรุปของ Toyota Camry รุ่น Minor Change โมเดลปี 2021 นะครับ ต้องบอกเลยว่า ทั้ง 4 รุ่นย่อยมีการขยับอัปเกรดให้มีความสดใหม่มากยิ่งขึ้น ทั้งในเรื่องของออปชันนะครับ รายละเอียดต่างๆ และที่สำคัญเลย ระบบความปลอดภัยก็เป็น Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุด เรียกว่ามีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น โดยราคาในส่วนของรุ่นท็อปไฮบริดนะครับ ก็คงไว้ด้วยราคาเดิมก็คือ 1,809,000 บาทนะครับ แต่ว่าคุณได้ออปชันความปลอดภัยเพิ่มเข้ามา ส่วนราคาของไฮบริดรุ่นเริ่มต้นนะครับ ก็มีการปรับเพิ่มขึ้นอีก 10,000 บาทจาก 1,649,000 1,649,000 บาท เป็น 1,659,000 บาท แต่อย่าลืมนะครับว่าคุณได้ออปชั่นและระบบความปลอดภัยเหมือนกับรุ่นท็อปเลยนะครับ ในขณะที่รุ่นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ก็มีการตัดรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ออกเป็น 2.5 แทนนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกครับทั้งออปชั่นภายนอกภายใน ระบบความปลอดภัยก็ถือว่ามีมาให้ค่อนข้างคุ้มค่าทีเดียวครับ ส่วนสมรรถนะการขับขี่ วันนี้เรายังไม่ได้มีการทดลองขับนะครับ ถ้ามีรายละเอียดเพิ่มเติมอะไรนะครับ เราจะรีบนำมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ทราบนะครับ ยังไงก็อยากให้ไปทดลองขับนะครับ ลองเล่นกับฟังก์ชันต่างๆ ที่มีอยู่ใน Toyota Camry โฉม ไมเนอร์เช้นจ์ ใหม่นี้ ด้วยตัวคุณเองที่โชว์รูม Toyota ทั่วประเทศนะครับ วันนี้ก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ Channel YouTube Facebook Fanpage แล้วก็เว็บไซต์ Carternativethailand ด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ